สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านสองครหมู่ห้า ตำบลกุดชุมอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศพิธีกรรมทางศาสนา อีกพิธีหนึ่งครับ ซึ่งบ่ค่อยได้เห็นเท่าใดครับพี่น้อง นะครับซึ่งเป็นพิธี เอ่อเถราภิเษกนะครับภาษาอีสานบ้านเฮาคือว่าพิธีหดน้ำนะครับหดน้ำพระหรือหดน้ำสงฆ์นะครับพี่น้องครับ ของคนอีสานบ้านเฮาที่ยึดถือปฏิบัติกันมา ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮานะครับ แต่สมัยโบราณนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ผมเด้อครับ พี่น้องครับ พิธีนี้นะฮะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อว่าเมื่อมีผู้ศรัทธานะครับ มีผู้ศรัทธาเฮ็ดกองบุญนะฮะกองหด ต่อพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งซึ่งจำพรรษาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจนะฮะจะบวชต่อไป หรือว่าเป็นการต่ออายุนะครับเป็นการต่ออายุให้กับ การบวชของพระภิกษุรูปนั้นนะครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งบรรยากาศได้เลยครับ
จะหนาวได้ที่กำลังหนาวเนาะนี่เป็นพิธีการหด หดมอมย่นบ้านสองคอนนะครับ หดมอมย่นคนไปบวชก็หดเพื่อต่ออายุการบวชให้ เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งของผู้เฒ่า
รองเท้าไปรองเท้าอยู่
การหด ย่ามันหนาวบ่เปลี่ยนบ่
เออหนาวตัวเนาะ
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนหนีเลยบ่
เปลี่ยนนี่แล้ว
โอ้เปลี่ยนหนีเลยเตี้ย
เปลี่ยนนี่เลย
อืม
ใส่ละกองบนไปอยู่ใส่คือ
อ่าได้พาแล้วได้พาแล้ว
เปลี่ยนนี่เลยเอาสาดเลย
ผู้ที่กลับบ่อะไร
ที่ที่กลับไปโอนพระพระมาบวชสามองค์นี่อยู่บ้าน
ฮะ โอ้โอ้ บ่
สบายก็สบายก็สบาย
ตีกันง่ายง่าย ว่าแม่นสิหัวขวัญอยู่บ่น่ะ
สีหนาทันนะทันเตเต